เหนื่อยจังเลยวะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
โอ้โหเฮ้ยซ่อนปะซ่อน ซ่อน ซ่อน โอเค โอเคครับผมก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมลืมกดอัดคลิปนะครับ เราไปส่องมาแล้วก็จะมีกิจกรรมที่แจกตัวละครตัวใหม่เนี่ยผมเสี่ยวเฉียวนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้จะยังไม่เข้าในตู้ถาวร แล้วก็ยังไม่เข้าในเรื่องของตู้ rate up ลิโป้นะครับผมอ่ะแต่เขาแจกฟรีทำกิจกรรมครบได้ไปเลย ซี สอง นะครับอันนี้คือคุ้มมาก แล้วก็จะมีกิจกรรมนักเดินทางของแผนที่ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Battle Pass ใหม่นะครับของตรุษจีน รวมถึง Battle Pass ก็คืออันนี้เลยนั่นเองนะครับผมที่เพิ่งรีมาแล้วรวมถึง Battle Pass ของที่คุ้มมากๆก็คือทั้งฝันร้ายแล้วก็ธรรมดานะครับดูดิ โอ้โหแจกแบบโคตรคุ้มมีแหวนด้วยนะครับ ก็ถ้าใครนะฮะเคลียร์ด่านเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาจัดกันได้ละกันนะครับผมของคุ้มๆแบบนี้ และเกมนี้ก็ยังจะมีแจกอยู่นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม Login นะครับผมแจกหินอีกแล้วโอ้โหเกมใจดีมาก รวมถึงก็จะมีกิจกรรมตรุษจีนนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นการรวมของนะครับแล้วก็ได้รับของรางวัลตามนี้เลยละกันนะครับอ่าเห็นปะสามารถได้รับด้วยตั๋วสุ่มนะฮะสี่สิบใบแล้วก็จะมีตั๋วของตรุษจีนด้วย ซึ่งตอนแรกกับกิจกรรมตรุษจีนนะครับผมคิดว่าจะเป็นกิจกรรมที่แบบอุ้ยแจกตัวละครอารมณ์คล้ายกับตู้ rate up ของครึ่งปีใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเป็นตัวละคร โอ เจ็ด เค แม่งโคตรเซอร์ไพรส์ผมเลย เหมือนเดิมครับเลือก โอ เจ็ด เค ได้สองตัวเองนะครับผมเออเหมือนคนเริ่มหายแล้วเกมก็เลยแบบขออนุญาตแจกนิดนึง <laughs> โอเคครับผมเราสามารถใช้เติมได้โอเคเติมได้ครับผมได้ประมาณ สิบ ยี่สิบ สี่สิบอ่ะห้าสิบใบนะครับผมตรงนี้ห้าสิบใบก็พันนิดๆนะครับผมโดยรวมนะโอเคแต่ถ้าไม่เติมเมื่อกี้เห็นแบบๆได้ประมาณสี่สิบใบนะครับผมไม่รู้ว่าหาจากอย่างอื่นได้อีกไหมนะครับผมแต่ที่แน่ๆประมาณนี้ได้สี่สิบใบเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่านะครับผมก็บอกให้เลยว่าอยากได้มากๆเลยนะครับผมเตี๋ยวเซียน <laughs> ขออนุญาตเอาออกเลยละกันเอาเตี๋ยวเซียนเข้าไปก่อน อนุญาตเปลี่ยนตัวละครสักนิดนึงไม่เอาเลยพวกนี้ขอใส่เป็นอย่างนี้แทนละกันนะครับผมอ่าริเบก้าโอเคคร่าวๆประมาณนี้มาสองร้อยสามสิบหกใบครับต้องมีออกสักตัวเหรอวะ
ขอให้โชคดีนะ
ประเดิมไปเลยครับผมไปไวๆครับเดี๋ยวเราต้องไปสุ่มริปโป้กันต่อครับผมโอเคขอมีแสงมาก่อนเพื่อน ขาดตู้ถาวรจะเกลืออีกหรือเปล่าครับผมมาดูซิจะเป็นยังไงครับริปโป้นี่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเก่งหรือเปล่านะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับความอวยนั่นเองนะฮะตอนแรกพารานอสก็กะจะไม่ ซี หก แต่ก็ ซี หก ไปแล้วเออล่าสุดตอนนี้ตัวใหม่มาประมาณทุกตัวเนี่ยผมเอา ซี หก หมดเลยนะจะบ้าตาย <laughs> บริหารบี้ยังไงตอนนี้เหลือเชื่อจริงๆครับและออกมาแล้วครับผมขอทองร่างได้ไหมโอเคริปิก้าครับผมเห็นหัวหมวกออกมาเลยเอ้ยเราแถมโอเคไม่ใช่แถมนะครับผมหลิงหลิงนะครับผมเป็นตัวละครขอบม่วงนะฮะที่ตอนนี้เราสามารถรวมได้เลยนะครับผมเฉพาะตัวเดียวอ่าตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครโรดันเจียนธาตุแสงนะอืมเพราะหลายฮิตดีโอ้ยโอ้โหขอขอของล่างโอ้โหบาริต้าอือ ทำไมไม่ออกวะน้อง ตอนนี้นี่คือลุ้นท้องล่าง แล้วต้องมานั่งลุ้นอีกว่าจะเป็นเตี๋ยวเซี่ยวหรือเปล่า อือจัดนะฮะตอนนี้ โอเค อุตส่าห์ดองตั๋วสุ่มมานะครับผม แต่เหมือนจะยังไม่ได้หรือเปล่า มาหน่อยได้ไหม เพื่อนจ๋า เฮ้ยผมลืมไปว่ะว่าตรงนี้มันสามารถได้รับป่ะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บ อ๋อได้แล้วได้แล้วหลิงหลิงโอเคลงหลิงหลิงไปเลยครับ ไป ขอหน่อยเว้ย โอเคยังไม่มาครับผมยังไม่มา โอ้โหเบนสามตัว สยองจัด สยองจัด ฮึบ โอเคเงียบเหงาเบนอีกแล้ว โอ้โหมันมีตัวเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย เอาดีๆเพื่อนเอาดีๆ โอ้ยเบนอีกแล้วเฮ้ย เอาดีๆ เบนอีกนี่ฮาเลยนะโอเคจู่ลงครับผม มา ไปกันต่อเสียงตอนนี้ยังไม่หายเลยนะเนี่ยแต่อยากจะสุ่มมากๆ ขอเหอะขอเหอะแสงโอเคไม่ใช่ครับผม โอ้เมลคีครับ ก็ได้แหละเออได้ทองบนก็ดีแหละแต่ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่อยากได้ทองล่าง <laughs> เป็นครั้งแรกที่ผมสุ่มแล้วผมอยากได้ทองล่างนะครับเออไปครับไปกันต่อ ปึ๊บไม่ออกเลยว่ะ ตู้ก็เอาเราแล้วทองบน เออมาจากกันต่อเลยครับผมถ้าไม่ได้ในคลิปนี้ไงผมก็ไปสุ่มนอกรอบอยู่แล้วไอ้เจ้าริโป้เนี่ยไปครับ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปดใบนะครับผมแล้วก็เพชรอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่านะซึ่งน่าจะยากอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่ขอมาสุ่มสักขอสักซีสองได้ไหม โลภนิดนึงเป็นคนโลภหน่อย โอเคครับไม่ได้ฮะ มาหน่อยเพื่อน โอ้โหขอร้องแหละ อย่าหลุดเลทพอ โอเคไวอันนี้ไวอย่าหลุดเลทนะขอร้องจริงๆขอร้องขอร้องจากใจ จากใจจากใจเลยจากใจเลยฮึบ ใต้ฟ้าอยู่พิภพนี้ไม่มีผู้ใดต่อกรกับข้าได้ ความเบียวนี้ มาแน่นอนครับผมนี่โอ้โห เท่จัดดู โอ้โห ดูโอ้โหปับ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 แล้วผมชอบ skill ที่มันแบบปล่อยโซ่มากเลยที่มันตวัดตวัดตวัดอ่ะเออโอ้โหเท่จัด ได้มาแล้วครับผมออกไวนะนี่ถือขอบคุณมากที่ยังรู้อยู่ว่าเราแบบตั๋วน้อยเออ ได้เติมเพิ่มนิดหน่อย <laughs> ไปครับ มา บริหารบีเว้ย ขอแบบไวๆเพื่อบริหารบีเว้ย มาหน่อยเว้ย ปึ๊บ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 หน่อยเว้ย ปึ๊บทองมาโอเคโอเคโอเค เฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะทุกคนมันลึกๆแล้ว ใช่ใช่เลยใช่ไหม กูว่าแล้ว กูว่าแล้วทองล่างนี่ออกเยอะมากเลยคลิปนี้ทำไมให้เราไม่ดวงดีไปเลยล่ะเพื่อนไหนๆก็แสงก็ออกไวอ่ะ เออทำไมต้องมันลำเยอะแยะจะบ้าตายมาแสงมาเร็วๆเร็วๆอย่าเพิ่งสองร้อยออกมาก่อน เร็วๆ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 นะอย่าเล่นตัวเลยเพื่อนอย่าเล่นตัวนะอย่าขอร้องแหละอย่าเล่นตัวกันเลย คนกันเองทั้งนั้นฮะ อือหือ เสียวว่ะ มาหน่อยเว้ยโอ้โห เหลือเชื่อจัดไปครับโอ้โห เอาดีๆ โอ้ แม่งเอ้ย แสงอยู่ไหนแสง แสงอยู่ใสแสงอยู่ใส การันตีครับผมไปเลยครับไม่ต้องดุนเลย ลิโป้ฮะ โอ้เดี๋ยวขอจะไปเอาตั๋วสุ่มแป๊บตามที่ขอไว้ตั้งแต่ต้นคลิปขอ ซี สองก่อนได้ไหม เดี๋ยวค่อยไปเติมแยกเอา โอเคนะเพื่อนรู้กันนะ ไปครับผม ขอรู้กันได้ไหมเกมจ๋า รู้กันเถอะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาทุกตู้เลย ตอนนี้มันเกลือทุกตู้เลยมันไม่ได้ว่ะเพื่อน มาหน่อยนะโอ้โหแสงเยอะๆอย่างเงี้ยนะมันไม่มีซ่อนให้ผมเลยวะ ไม่เหมือนคนอื่นเลยอะอะไรซ่อนหน่อยดีน้อง มาหน่อยดี มากันหน่อยเว้ยเพื่อบริหารบี้ โอ้โห แม่งเกมแม่งเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน ดูดิ แสงไม่มานะเว้ยทุกคนเป็นไปได้ยังไงวะโอ้โหแล้วดูหน้ามันหน้ามันหน้าเดิมเลย เหมือนแม่งล็อกไว้ โอ้โห แสงมาโอเคนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลิโป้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  โอเค โอ้ยแม่งเอ้ยทองล่างรัวๆคลิปนี้ เออเหนื่อยจังเลยทุกคน เหนื่อยจังเลยวะ
มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
โอ้โหเฮ้ยซ่อนปะซ่อนซ่อนซ่อนโอเคโอเคโอเคเห็นแสงออร่ามันแปลกๆโอเคมันซ่อนมันซ่อนขอบคุณขอบคุณเกมขอบคุณ ขอบคุณมาก โอ้อย่างน้อยแม่งก็ซีสองในคลิปนี้ ขอบคุณว่ะ แม่งเอ้ยเกือบแล้ว
ขอให้โชคดีนะ
เกือบเอาแล้วแม่งเกือบไปแล้วดิ แม่งเกือบไปแล้วครับ เกือบจะเอาหนักแล้วฮะ โอ้แม่งอดใจไม่ไหวเด้อทุกคนเดี๋ยวรอก่อนเลยขออนุญาตเติมแป๊บ มาครับผมมาจัดกันต่อดีกว่าขออนุญาตสักครู่ ไปเลยฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เล่นไปเล่นมาเอ้าแพ็คเด้งอีกแล้ว <laughs> เหลือจะเชื่อจริงๆครับผมมาได้อีกร้อยสามสิบกว่าใบนะครับผมไปครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ไวๆเลยครับผม เดี๋ยวค่อยรอประมาณ ซี ห้า น่าจะได้อยู่โอเคขอแค่ ซี ห้า พอแล้วกันแล้วค่อยไปจัดอีกรอบนึง พอแล้วนะตรงนี้ ปะเราคงไม่ดวงเกลือขนาดนั้นหรอกสองร้อย สองร้อยคงไม่มีนะคงไม่สองร้อยรัวๆครับผม ไปครับ ฮึบ ยัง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 เฮ้ย มาอือหือสอดไส้วันนี้ถือว่าได้มาหนึ่งอันถือว่าคุ้มนะผมเป็นคนที่ชอบเห็นอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว อัน <laughs> นั้นคือความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยจ้ะ โอเคครับมา ขอแดงก่อนเลยขอแดงก่อนให้ได้แบบเปิดเปิดมาแดงแดงแดงก่อนเลย แดงแดงก่อนเลยแดงแดงก่อนเลยอึ๊บ ไม่ใช่แดงนี้เหี้ย อุตส่าห์ไม่รู้ทองบนแล้วกู แม่งเอ้ยลืมกดรับเมื่อกี้มาได้อีกหนึ่งร้อยใบครับผมไปต่อเลยครับ มา ฮึบออกก่อนการันตีได้หรือเปล่าเพื่อนชาย มาหน่อยไหมเดฟแทโอ โอ้โหแม่งอย่างเยอะแต่แม่งไม่มีใช่ไหมวะไม่มีนะไม่มีครับไม่มี ไม่ซ่อนให้เราครับโอ้โห มาปะวะ ไม่ใช่วะทุกคนไม่มีนะ ไม่ซ่อนครับไม่ซ่อน โอ้โหแม่งมาแบบหลอกตาเราจัดอะตอนเนี้ย เกมแม่งแบบหลอกเล่นกับใจอะ โอ้เล่นกับใจเราเกินเพื่อนมาหน่อยได้ไหม อือ ไม่มาอยู่ยังไม่มาอยู่ครับ ดูเหมือนบอกว่าเติมแล้วขอให้เติมอีกได้หรือเปล่าเกมบอกมา ฮึบอ๋อการันตีครับผมสองร้อยโลสุดปอกจ้า อ่าแบกเอ้ยไปแถมด้วยเอ๊ะอะไรวะเนี่ย โอ้เกลือทุกคลิปเลยเหรอน้องชาย
ขอให้ฝันเป็นจริง
นะสุ่มรีกันโอ้โหขนาดรีกูยังได้อะไรวะเนี่ย ไปครับ แม่งเอ้ย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
โอ้เดี๋ยวจะเชื่อว่าไม่มีเรื่องดีๆแล้วอลิสไม่ต้องมาพูดกันเลยตอนนี้ ถ้าเรื่องดีๆของเราคือขอเอาริโป้หนึ่งตัว ได้หรือเปล่า มา ริโป้โอเคริโป้ได้ไหมนะโมตสะจริงๆขอเฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นตัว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 ฮึบโอเค อย่าเล่นตัวเยอะอย่าเล่นตัวเยอะ มาครับผมยังมาอยู่ยังมาอยู่
ขอให้โชคดีนะ
ยังได้อยู่ โอ้โหสี่พันบี้ครับ ไปครับ อือหือยังไม่ใช่ครับผม ไปครับ มาหือ รอบสุดท้ายครับผมไปครับเออรอบสุดท้ายไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับผมผลประกอบการของเรานะครับผมณตอนนี้ก็ได้สองได้สามได้สี่ ห้าขาดอีกหนึ่งตัวป่ะน่าจะประมาณหนึ่งตัวนะครับผมถึงจะได้ ซี หก แล้วโอเคเดี๋ยวเราขอย้ายไปเติมนอกรอบอีกสักสองรอบครับผมเพื่อ ซี ห้า แล้วข้ามไป ซี หก เลยเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no